พระองค์ได้เสด็จประทับบนพระราชอาสน์ ภายใต้มหาเศวตฉัตร ทอดพระเนตรพระราชสมบัติอันสิริวิลาสยิ่งใหญ่ เพียงดังสิริสมบัติของท้าวสักกะเทวราช ก็ทรงคำนึงถึงความพยายาม ที่พระองค์ได้ทรงทำในมหาสมุทร เมื่อทรงระลึกนึกถึงความพยายามเช่นนั้นแล้ว จึงดำริอย่างแยบคายว่า ขึ้นชื่อว่าความเพียร ควรทำโดยแท้ ถ้าเราไม่ได้ทำความเพียรในมหาสมุทร เราก็จะไม่ได้สมบัติใหญ่ถึงเพียงนี้ เมื่อทรงคำนึงถึงความเพียรนั้น ก็เกิดพระปีติโสมนัส ทรงเปล่งอุทานว่า บุรุษผู้เป็นบัณฑิต พึงหวังเข้าไว้ ไม่พึงเบื่อหน่าย เราเห็นว่าการที่เรา ได้เป็นพระราชาสมปรารถนานั้น ก็เพราะความเพียรพยายามอย่างเดียวเท่านั้น บุรุษผู้เป็นบัณฑิตพึงหวังเข้าไว้ ไม่พึงเบื่อหน่าย เราเห็นตัวเรา ขึ้นจากน้ำ เข้าถึงฝั่งได้ เพราะความเพียรพยายามโดยแท้ นรชนผู้มีปัญญา แม้ประสบทุกข์แล้ว ก็ไม่พึงตัดความหวังที่จะเข้าถึงความสุข จริงอยู่ คนเป็นอันมาก เมื่อประสบทุกข์ ก็ทำสิ่งที่ไม่มีประโยชน์ เมื่อได้รับความสุข จึงค่อยทำสิ่งที่มีประโยชน์ คนเหล่านั้น ไม่ตระหนักถึงประโยชน์ จึงเข้าถึงความตาย สิ่งที่มิได้คิดไว้ อาจเกิดขึ้นก็ได้ ส่วนสิ่งที่ได้คิดไว้ อาจไม่เกิดขึ้นก็ได้ โภคทรัพย์ทั้งหลายของหญิงและชาย มิได้สำเร็จด้วยเหตุเพียงความคิดเท่านั้น แต่สำเร็จได้ ด้วยความเพียรพยายาม ตั้งแต่นั้นมา พระโพธิสัตว์ ก็ทรงบำเพ็ญทศพิธราชธรรมได้อย่างครบถ้วนบริบูรณ์ ทรงถวายทานแด่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย และทำการสงเคราะห์ประสบกนิกร ที่ตกทุกข์ได้ยาก ทำให้กรุงมิถิลานคร เจริญรุ่งเรืองมั่งคั่งและมั่นคง เรื่องของพระมหาชนก ยังไม่จบแต่เพียงเท่านี้ เพราะยังมีเหตุการณ์สำคัญ ที่นำไปสู่การเปลี่ยนแปลงอันยิ่งใหญ่ แต่เรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น โปรดติดตามตอนต่อไป